แตกละเอียดแบบสู้ชีวิตอีกแล้วจ้า มีมาให้เจอบ่อยมากๆเลยนะคะ เคสแบบนี้ ไม่ว่าจะแตกยับหรืออาการเสียขนาดไหนทางร้านก็รับซ่อมค่ะ เครื่องนี้เป็น iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ หน้าจอแตกมาและฝาหลังแตก ทำการลอกกระจกจอและเปลี่ยนกระจกฝาหลัง โดยเคสประมาณนี้ลูกค้าหลายคนอาจจะเห็นเราทำคอนเทนต์บ่อยมากๆนะคะ และรีวิวงานซ่อมเพียบลูกค้าไว้ใจได้เลยค่ะ ชอบที่สุดเลยค่ะ คือขั้นตอนการปั่นกาวจอเก่าออก ดูแล้วมันเพลินดีนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจที่อยากจะซ่อมกับทางร้าน Kikservice Walk in เข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งอยู่ตัวเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ
ร้าน
สาขาตรงถนนเลียบทางรถไฟ และสาขาตรงห้างโอเชียนใครที่ไม่สะดวกมาซ่อมที่หน้าร้านก็สามารถส่งเครื่องมาซ่อมกับทางร้านได้ค่ะ
หรือ
โดยทางร้านจะเช็คประเมินอาการและราคาก่อนซ่อมทุกครั้งเครื่องนี้นะคะ สามารถรับกลับภายในวันได้เลยค่ะ ทางร้านจะมีสต็อกอะไหล่พร้อมเครื่องมือพร้อมและช่างประจำการทุกสาขาค่ะ
เสร็จ
เรียบร้อยกับการลอกกระจกจอ iPhone สิบสอง และเปลี่ยนกระจกฝาหลัง สวยเนี้ยบเหมือนได้เครื่องใหม่ลูกค้าแฮปปี้มากๆค่ะ